อารมณ์พระโสดาบันมันถึงได้หายไปหมด นะ
เราจะแก้ให้เขาแบบว่าเลิกกลัวได้ยังไงเวลาสวดมนต์
ก็
อืม
ถามผมต้อง
ใช่เนี่ย ยังหลอนอยู่เลยอ่ะคือภาพมันติดตา
เอา ก็ต้องตั้งคำถามว่าเราอยู่ในโลกเนี้ยเราอยู่ได้กี่ปีแล้วเราตายไปแล้วเราจะอยู่กับใคร ระหว่างเราตายไปแล้วแล้วเราเจอกับพวกเขาแล้วพวกเขาช่วยเรา กับเราอยู่ในโลกอย่างเดียวดายเอาแค่นี้ง่ายสุด
เออแต่อาจารย์ก็พูดถูกนะ
เพราะฉะนั้นน่ะหลวงตาม้าถึงเอาพวกผีมาเป็นพวกไงแล้วหลวงตาม้าถึงได้โด่งดังไงร่ำรวยไงเพราะอะไรหลวงตาถึงมีคนศรัทธาไงประทานเงินให้ท่านเยอะแยะเพราะอะไรก็คนเหล่านี้เขาเป็นญาติกันหมด แปลว่าไม่เคยไปธุดงควัตรวัดท่าซุงเลยเนี่ยธุดงควัตรอ่ะถ้าใครไปในห้องกรรมฐานเขาจะบอกรู้ไหมใครไปธุดงควัตรอ่ะเจอผีทุกคนทำไมต้องเจออ่ะเขาเป็นญาติเราเป็นพี่น้องเราหมดเลยไม่มีหรอก
เอาแบบนั้นไม่เคยไปอะ
การเกิดตายอ่ะ ฮะ
เคยแต่นอนที่วัด
ไม่ว่าจะนอนที่ไหนอ่ะถ้าเป็นญาติเราเขามาหา